หญิงตั้งครรภ์ จี หนึ่ง พี ศูนย์ จี เอ ยี่สิบเจ็ดบวกห้า วีค มาฝากครรภ์ตามนัด ผลตรวจคัดกรองและวินิจฉัยธาลัสซีเมียพบว่า ผลของภรรยา เอ็ม ซี วี เจ็ดสิบเก้า โอ เอฟ negative ดี ซี ไอ พี positive เอช บี typing อี เอ ผลของสามี เอ็ม ซี วี แปดสิบสอง โอ เอฟ negative ดี ซี ไอ พี negative
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้คุณแม่มาทำอะไรคะ
มาตรวจครรภ์ตามนัดค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพยาบาลขออนุญาตดูสมุดสีชมพูหน่อยนะคะ ได้เอามาไหม
เอามาค่ะ
แล้วคุณแม่ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงหรือยังคะ
อ๋อช่างมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ อ่าพยาบาลขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ พยาบาลชื่อนางสาว Pimnipa Kokklang นะคะ นิสิตคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ วันนี้ได้รับหน้าที่มาดูแลคุณแม่นะคะ อ่า คุณแม่มากับใครคะ
อ๋อวันนี้มากับสามีค่ะ
ค่ะอ่าพยาบาลขออนุญาตทราบชื่อคุณแม่นะคะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออุศราประสิงห์ชอบค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
อายุยี่สิบเก้าปีเนาะอ่าแล้วคุณแม่ประกอบอาชีพอะไรคะ
อ๋อทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วคุณแล้วคุณแม่พอจะจำได้ไหมคะว่าประจำเดือนครั้งสุดท้ายของคุณแม่นะคะมาเมื่อไหร่คะ
อ๋อมาวันที่สิบสองมีนาค่ะ
สิบสองมีนานะคะ แล้วสามีของคุณแม่ค่ะประกอบอาชีพอะไรคะ
อ๋อเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
คุณแม่มีโรคประจำตัวไหมคะ
โรคประจำตัวไม่มีนะคะ
ไม่มีเนาะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะคะ
และ
มีตรวจเอ่อที่ตรวจครรภ์กับคุณหมออะค่ะ บอกว่าเป็นพาหะทาลัสซีเมียค่ะ
อ่ามีพาหะทาลัสซีเมียนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเอ่อคุณแม่มีประวัติติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือว่ามีการติดเชื้อขณะตั้งครรภ์ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ มีแพ้ยาแพ้อาหารไหม
อ๋อไม่แพ้ค่ะ
อ่าคนในครอบครัวหรือว่าตัวคุณแม่เองเคยใช้สารเสพติดไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะคะ อ่าเดี๋ยวพยาบาลขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับน้ำหนักกับส่วนสูงนะคะ ก่อนตั้งครรภ์เนี่ยคุณแม่น้ำหนักกับส่วนสูงเท่าไหร่คะ
เออสูงร้อยหกสิบสามค่ะ
ร้อยหกสิบสามนะคะ
เออหนักห้าสิบสองค่ะ
หนักห้าสิบสอง แล้วตอนนี้ที่เมื่อเช้าชั่งหนักเท่าไหร่คะ
หนักหกสิบสี่จุดสองค่ะ
หกสิบสี่จุดสองนะคะ ค่ะคุณแม่เดี๋ยวพยาบาลขออนุญาตตรวจร่างกายนะคะ จากที่พยาบาลสังเกตเนาะคุณแม่ก็ไม่มีอาการบวมเนาะไหนคุณแม่ขอคุณแม่ดึงเปลือกตาล่างลงตามพยาบาลนะคะ อ๋อคุณแม่ก็มีซีดนิดนึงเนาะแล้วคุณแม่มีอาการวิงเวียนศีรษะบ้างไหมคะ
ไม่นะคะไม่มี
ไม่มีเนาะแล้วมีท้องผูกท้องอืดบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะแล้วปกติเนี่ยคุณแม่ถ่ายอุจจาระแล้วก็ปัสสาวะเนี่ยค่ะวันละกี่ครั้งคะ
จะถ่ายอุจจาระประมาณช่วงเช้าวันละหนึ่งครั้งค่ะแล้วก็ปัสสาวะนี่วันหนึ่งประมาณสี่ห้าครั้งค่ะ
สี่ห้าครั้งเนาะอ่าแล้วคุณแม่เนี่ย อวัยวะเพศเนี่ยมีแผลหรือว่ามีตุ่มหนองบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะปกติเลย
ไม่มีนะคะมีปวดเมื่อยตามข้อหรือว่าปวดเมื่อยกล้ามเนื้อบ้างไหมคะ
เออจะมีปวดเวลายืนนานๆนะคะมันจะปวด
อืมยืนนานๆเนาะจะมีปวดบ้างแล้วในหนึ่งวันเนี่ยค่ะคุณแม่เอ่อรับประทานอาหารกี่มื้อแล้วก็อาหารที่คุณแม่ชอบเนี่ยมีอะไรบ้างหรือว่าไม่ชอบเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็จะทาน สามมื้อค่ะก็จะเป็นปกติเลยคือเช้ากลางวันเย็นค่ะเออแม่จะไม่ค่อยชอบทานขนมหวานค่ะจะชอบทานพวกผักผลไม้น้ำพริกอะไรผักต้มพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าแล้วคุณแม่มีออกกำลังกายบ้างไหมคะ
ออกกำลังกายก็จะมีออกไปเดินช่วงเย็นๆนะคะที่สวนสาธารณะในหมู่บ้านนะคะประมาณวันละ
อืม
ยี่สิบนาทีบ้างครึ่งชั่วโมงบ้าง
อืมเดินทุกวันเนาะ
ค่ะ
แล้วเวลาคุณแม่เครียดหรือว่ามีเรื่องกังวลใจอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่มีวิธีแก้ปัญหายังไงคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่กับสามีเนาะก็จะแบบว่าพูดคุยกับสามีแล้วก็ปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บางครั้งเครียดๆก็จะแบบไปปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรเล่นในสวนหน้าบ้านไปอะค่ะ
อืม ค่ะแล้วขณะที่คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยค่ะคุณแม่มีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ดูแลก็ตามคำแนะนำที่หมอกับพยาบาลให้มาแบบเวลามาฝากครรภ์อย่างเงี้ยค่ะก็รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็
อืม
แบบเสริมพวกอะไรนะธาตุเหล็กกินตับกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อ่างั้นเดี๋ยวต่อไปพยาบาลขออนุญาตตรวจครรภ์คุณแม่นะคะก็ให้คุณแม่ไปนอนรอพยาบาลตรงเตียงเนาะเดี๋ยวพยาบาลตามไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณแม่เดี๋ยวพยาบาลขออนุญาตตรวจครรภ์นะคะ
ค่ะ
พยาบาลจะให้คุณแม่ฟังเสียงหัวใจน้องนะคะ
ค่ะ
น้องอยู่ด้านขวาของคุณแม่นะแผ่นหลัง คุณแม่ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะอัตราการเต้นของหัวใจของน้องนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ครั้งต่อนาทีนะคะ ถือว่ายังปกติอยู่นะคะ
ค่ะ
พยาบาลขออนุญาตวัดท้องนะคะ คุณแม่ยกเอวหน่อยนะ ค่ะ ตอนนี้ก็ตรวจครรภ์เสร็จแล้วเนาะ ต่อไปก็ให้คุณแม่ไปพบคุณหมอนะคะ ในห้องคุณหมอได้เลย ถ้าหากว่าคุณแม่มีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามคุณหมอได้โดยตรงเลยนะคะ แล้วก็ถ้าคุณแม่คุยกับคุณหมอเสร็จก็ให้ออกมารอพยาบาลนะคะ ที่เดิมนะคะ เดี๋ยวพยาบาลก็จะมาให้คำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โรคทาลัสซีเมียนะคะ เป็นโรคที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ แบบยีนด้อยนะคะ ที่พบในประเทศไทย โดยผู้ที่เป็นโรคนะคะ จะได้รับยีนที่ผิดปกตินะคะ มาจากทั้งพ่อและแม่ ยีนที่ผิดปกตินี้ค่ะ จะทำให้จำนวนฮีโมโกลบินในเลือดแดงนะคะ ลดลง มีผลทำให้เม็ดเลือดแดงค่ะ แตกผิดปกตินะคะ แล้วก็แตกง่ายโดยอาการที่พบในผู้ป่วยที่มีโรคทาลัสซีเมียนะคะ ก็พบว่าจะมีอาการซีดเรื้อรัง เหลือง เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย ตับม้ามโตนะคะ ปัสสาวะ ปัสสาวะสีเข้มค่ะ เนื่องจากมีการแตกของเม็ดเลือดแดงเรื้อรังนะคะ ค่ะ แนะนำให้คุณแม่นะคะ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ โดยเฉพาะโปรตีน และอาหารที่มีกรดโฟลิกสูงนะคะ เช่น ตับไก่ ถั่วแดง ถั่วลิสง เป็นต้นนะคะ เพื่อที่จะช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงที่ถูกทำลายไปค่ะ ค่ะ ควรเว้นระยะการรับประทานอาหารนะคะ ที่ลดการดูดซึมของธาตุเหล็ก เช่น นม นมถั่วเหลืองนะคะ หากดื่มนมไปแล้วให้รอหนึ่งชั่วโมงนะคะ จึงรับประทานยาบำรุงเลือด แนะนำรับประทานอาหารที่มีส่วนช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็กนะคะ เช่นพวกวิตามินซี ได้แก่น้ำผลไม้ น้ำส้ม กีวี หรือสตรอเบอรี่ เป็นต้นนะคะ ให้คุณแม่นะคะ รับประทานกรดโฟลิกนะคะ ทุกวันนะคะ โดยรับประทานก่อนอาหารตามแผนการรักษาของแพทย์นะคะ และควรรับประทานร่วมกับวิตามินซีค่ะ เพราะว่าจะช่วยทำให้เหล็กนะคะ ดูดซึมได้ดี แต่ว่าการรับประทานก็อาจจะมีผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้ค่ะ เช่นคลื่นไส้อาเจียนหรือปวดท้อง ไม่แนะนำให้คุณแม่นะคะ ซื้อวิตามินมารับประทานเองค่ะ เนื่องจากอาจในวิตามินนะคะ อาจจะมีธาตุเหล็กอยู่ หากจำเป็นที่จะต้องซื้อยามากินนะคะ ก็ ควรจะมีการปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ สำหรับในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนนะคะ ก็แนะนำให้คุณแม่นะคะ นอนหลับพักผ่อนอย่างน้อย วันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็สามารถนอนพักกลางวันได้นะคะ วันละประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีค่ะ เพื่อป้องกันอาการอ่อนเพลียนะคะ จากภาวะโลหิตจางนะคะ และลดการใช้ออกซิเจนของร่างกายค่ะ แล้วก็แนะนำให้คุณแม่นะคะ นอนตะแคงซ้าย เพื่อช่วยให้เลือดไหลเวียนไปที่มดลูกได้ดีค่ะ แนะนำให้คุณแม่นะคะ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีคนแออัดเยอะๆนะคะ หากจำเป็นที่จะต้องออกไปข้างนอกนะคะ ก็ให้สวมหน้ากากอนามัยนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อ เนื่องจากว่า การที่มีภาวะโลหิตจางค่ะ จะสามารถทำให้ติดเชื้อได้ง่าย หลีกเลี่ยงการยกของหนักนะคะ หรือว่าทำกิจกรรมที่จะต้องใช้แรงมากค่ะ เพื่อที่จะลดการออกแรงนะคะ ที่ทำให้ร่างกายต้องใช้ออกซิเจนมากขึ้น ให้คุณแม่นะคะ ทำความสะอาดร่างกายนะคะ โดยการแปรงฟันให้สะอาด อาบน้ำอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ หลังจากอุจจาระหรือว่าปัสสาวะทุกครั้งนะคะ โดยเช็ดจากด้านหน้าไปด้านหลัง และซับให้แห้งค่ะ เนื่องจากมีภาวะโลหิตจางก็จะทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายนะคะ ค่ะ ให้คุณแม่นะคะ นับลูกดิ้นนะคะ ทุกวันนะคะ เพื่อประเมิน สุขภาพของทารกในครรภ์นะคะ โดยจะมีวิธีการนับอยู่สามแบบนะคะ ก็คือวิธีที่หนึ่ง นับหลังมื้ออาหารสามมื้อ มื้อละหนึ่งชั่วโมงค่ะ โดยรวมกันแล้วต้องได้มากกว่าสิบครั้ง วิธีที่สองจะเป็นการนับต่อเนื่องนะคะ สองชั่วโมง ก็จะได้ค่าเฉลี่ยประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อนาที วิธีที่สามนะคะ จะ นับถึงสิบครั้งค่ะ ไม่มีช่วงเวลานะคะ หากว่าพบว่าทารกดิ้นน้อยลงหรือว่าไม่ดิ้นนะคะ ก็ให้รีบมาพบแพทย์ทันทีค่ะ แนะนำให้คุณแม่นะคะ มาตรวจครรภ์ตามนัดตามที่แพทย์นัดทุกครั้งนะคะ เพื่อที่จะติดตามประเมินอาการของภาวะสุขภาพของคุณแม่เอง แล้วก็ของทารกในครรภ์นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นใบนัดครั้งต่อไปนะคะ ก็ให้คุณแม่นะคะ มาตรวจตามนัดนะคะ ทุกครั้งนะคะ เพื่อประเมินอาการแล้วก็สุขภาพของทารกนะคะ
ค่ะ
อ่าคุณแม่มีข้อสงสัยอะไรไหมคะ
อืมวันนี้ยังไม่มีค่ะ
แม่ไม่มีข้อสงสัยพยาบาลนะคะ มีแผ่นพับเกี่ยวกับความรู้ที่พยาบาลได้แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ มันอาจจะเยอะจนคุณแม่จำไม่ได้หรือว่างงตรงไหนก็ให้คุณแม่นะคะหยิบแผ่นพับอันนี้ที่พยาบาลทำให้มาอ่านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่างั้นวันนี้พยาบาลรบกวนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ